อ้าวกุมารทอง เอาปลามาให้พ่อเลยลูก เรียกใหญ่ๆมาให้พ่อเลยลูก อุ้ย
เอาอีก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 
โอ้ย
โดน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 เอา
เอ้า
อะไรของมัน
อะไรวะ
โคตรเร็ว
โอ้โห กุมารทองลูกพ่อ
เมื่อกี้เขาเทน้ำลงไปแล้วน่ะ
เลอเล่นของเล่นของนี่ว่ะ
โอ้ยอะไรพ่อเนี้ย นี่สว่างตอนนี้ก็เป็นสี่สามแล้ว
อืม ไม่ไปทางอื่นเลย
ไปวันนี้ไปหาอะไรกินดีกว่า
ไปเที่ยวข้างล่างมั้ง เผื่อไปเจอไอ้ไอ้แรดชักแถว หรือมันจะชักอยู่แถวนี้ก็ไม่รู้ <laughs>
ไปไม่มีอะไรอยู่นี่อาจจะ
เขารวยกันอีก ส่วนน้ำอย่างเดียวเลย
เขาหัวอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาหัว
เข้าหัวแล้วก็จะเข้าใต้พื้นด้วยดิ
เอาพี่ก็ยึดไปสิ เร็วอ้าว เออออกก็
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพัน
พันมือ มือเกือบขาด
อ้าวอะไรกัน
ไม่จบ
อะไรของพี่เนี่ย
มันเพิ่งรู้ตัวไง
ให้ผมเล่นบอกมาละ
ไม่ต้องอ่ะ ไปไปซ้ำ สายเหลือง อุ้ย
เอาแยะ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 
แรงว่ะ
อ่ะ ไม่ขอบคุณเหรอพี่
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วมาแล้ว มาแล้วอุ้ย หลุดไปแล้ว ถอนไว้ กึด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 ต้องใส่ปากหัวไม่ทะลุว่ะ
หัว
เออ
ยังไงก็ปากหัว
เออไม่มันเลย
ปากหัว ก็ก้ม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 อยู่
เออ
โอ้
ไม่ไม่มันเลยอะ ปากหัวไม่ทะลุแน่นอน ถอน
ผมปากหัวแต่ผมทะลุอ่ะ
เหรอ เนี่ยดอกไม่เป็นไรเลยไม่คดไม่อะไรเลย ไม่คดดอกก็ไม่ไม่ ไม่มันไม่อะไรทั้งสิ้น
แต่น่าจะเข้าลึก มันถึงได้อยู่นาน
มันไปขัดไง เออเนี่ยไม่มีมันเลยนี่ขนาดหัวพอกนะ หัวไม่มันจะเจอสันนะ ถ้าเจอสันกลางเนี้ย หนา
เนี่ยดูที่ผมเข้าดิครับ
ถ้ากลางกะโหลกก็กลางไปเลย
ดูที่ผมเข้าดิ
เนี่ย
เออ
เนี่ยถ้ากลางก็ต้องกลางตรงนี้เลยตรงนี้แข็งเนี่ย
ผมเข้านี่
คู่นี้แข็งตรงนี้อ่อนแล้วเนี่ยเป็นแก้มเนี่ย เนี่ยเนี่ยคู่เนี้ย แข็งหนัก วันนั้นใครยิงวะเออที่บนสะพาน ไม่ถึงเงี้ยงด้วยแต่มันไม่หลุด
ก็ วียิงวันนั้นเนี่ย ที่ใช้หัวธรรมดาแล้วไม่ถึงเงี้ยง
เออ
มันก็ไม่หลุด
ไม่หลุดมันไปขัดอยู่
พี่แต่มันย้อนของพี่อยู่
ก็ไม่รู้อ่ะของพี่ย่อนน่ะ
ก็พี่ไม่เล่นแต่ผมดึงไง
เออ ดึงสายพี่ไปเล่น
ไหลเลยตัวเนี้ย
เอาเลยนะ เอาเลยนะขึ้นแล้ว
เฮ้ยทำไมมันดำ
เล็กเล็กเล็ก
เฮ้ยเบาวะ
เล็ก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  หอม
เอาอะไร
นักกล้ามนี่ว่ะ
เฮ้ยถอน
เขากันคอ โดนท้องอะ โดนสองคนเชิงทั้งคู่เฮ้ยไส้ไหลเลยของพี่
ก็สบาย ร้อย
<laughs> ไส้โผล่เลย โหดจัด โหดจัด ของพี่ไม่ทะลุเฉยเลยถ้าทะลุก็ขวางแล้ว เอองงไหม
ไม่ทะลุด้วย สองเส้นยังไม่ทะลุสี่เส้นยังไม่ทะลุอีกอ่ะ
รอบแรกก็ไม่โอ้โห
โอ้
ไอ้บึกแน่นอน
บึกแน่นอนยกหัวแล้วก็ตีเลย
ตีห่างดูน้ำดิ
ตอนแรกยกหัวก่อน
เออ
ทั้งกะละมังมึงมา
นี่เดี๋ยวไปดูในกล้องเพราะกล้องหันไปทางนู้นพอดีเลยโอ้น้ำขึ้นมาเป็นลูกงี้
ต้องให้ไปดีเลยนะ
น้ำขึ้นมาเป็นลูกเลยอย่างกับน้ำพุเลย
ทั้งกะละมังมามาอยากลอง
อันนี้
ต้องมีถึงห้าสิบอะตัวนั้น
อยากลองทุนไหมมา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 
เพราะมันเป็นคำพูดแบบโง่ สวยว่ะ
มีปัญหากับการล่มว่ะ
ก้มมาให้ด้วย
<laughs> มีปัญหากับการล่มสองทีเลย
วันเลยว่ะ ขนาดบาทหลังๆเนาะ หัวกดอ่ะ กดอย่างเดียว
อึบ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  เอาของใครดีวะ ใหญ่จังล่ะ เฮ้ยอะไรมาวะเนี่ย <laughs> ต้นปาล์ม
ตัวเลยมั้ง
เฮ้ยแล้วไม่จะไปขาด
หลังเหรอ
น่าจะกระโดงล่าง
เละ
ยิ้มอย่างลูกเลย เฮ้ยใครโดนปะ
ไม่โดน
ก็รีบสามอ่ะ
อืมยังไม่เห็นตัวเลย
เห็นห้าง
มัดยังไงวะเนี่ย
มานี่
ก็ยังไม่เห็นตัวเลยเขายิงแล้ว เสร็จเชี่ยวซะมั้ง
ต่อไม้สิพี่
ไป
ไปเข้าไปได้เลย โอ้โหโดนแล้ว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  เชี่ยวโดนแล้ว เต็มลำ
เฮ้ยอีกแล้วครับ สนุกแหละกู
อะไร ไอ้นู่นร่วง
อะไรล่วงห่างล่น โอ้จะหนีทำไมล่ะ
มันไม่ได้
โอ้โหสั้น
ไม่รู้อ่ะ
เงี้ยของใครเนี่ยงอแล้วเนี่ยเชี่ยวเหรอ
โอ้โหของผมมาดิ เขากระดูกอ่ะ
ไม่เข้ากระดูกอ่ะมันเข้าแค่นั้นอ่ะ โอ้โห โอ้ยใหญ่ว่ะ
สี่
ห้าหกอ่ะ
ห้าหกห้าหก
อ้าวหลุดเลยนั่น
ของใครวะ
ห้องท็อปทอดเลย
เข้าไปครึ่งลูกเอง
พอแล้ว
ผมงอเลย
จริงๆ
ก็เลย
ของเขาอะเข้าไปครึ่งลูกนี่ขนาดซ้ำนี่ก็ยังไม่ทะลุเลยเนี่ย
เล่นสะคตเลย
ตอนนี้ทะลุแล้ว
ของเชี่ยว
ก็น่าสามเซนอะไรอย่าง
ของของเชี่ยวติดกระดูก
ต้องต้น
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดเหรอผ่านนะ
ทะลุ
โอ้โหแดงกล่ำ
แดงเถือก
ปลดดิปลดดอกดิดึงออกไป
เลอะ
โอ้เชี่ยวยิงร้อยห้างทะลุตัวเลย
มันช่วงยังว่ามันเอียงอย่างนี้พอดี
ไหนอ่านที่ไหนล่ะนี่
เนี่ย
นี่
ใช่ป่ะ
ก็เนี่ยเข้าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าแล้วมารู้
ใครซ้ำกี่คนเนี่ย
ทำผมคนเดียวป่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อของท็อป
เพราะว่าพางอ
เออฟางอพอดี
อ่าใช่จังว่ามันมันดิ้นอันนี้ดิ
อ๋อยิงสองซอด ยิงสองซอด
อ๋อมันถึงได้มาทะลุสอดที่สามว่าอยู่
อ๋อมันสองซอดแล้ว โดนห่างตี เบี้ยวเลยอะ ไอ้บึกมาสิวะ
ยกหัวหน่อย
เออใหญ่อย่างเมื่อกี้เนี้ย
แล้วมันได้ง่ายๆพ่อ
<laughs> เขายิงกันง่ายๆ
ตรงนี้
จุดนี้จุดแดนสังหารนะลองเข้ามาดูสิโอ้ ดูสิจะโดนนะ
เออขึ้นมาก่อน
ตอน แต่ตอนน้ำแรงเรายิงไปแล้วนาทีนึงนู่นหน้าบันไดนะ
มันก็อยู่
คนละทางเลย
เอาอีกเอา
<laughs> ตัดได้กับปากซอยเลย <laughs> เอาเอาเอา เอา
อุ้ย
อุ้ย ยิงคนเดียวไม่ชวนใครยิงเลย
หันหลังหน่อย
ไม่ชวนใครยิงเลย
โอ้โห
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น หัวเสายิงยากตรงนั้น เงียบ
มีกระดูก
โอ้น้ำแดง
<laughs> เห็นเป็นกุมารทองหรือไง เห็นนะเอกเขาเป็นกุมารทองหรือ
แดงทั้งหมดเลยนะ คราวนี้ปลาขึ้นมาตายทุกตัว
หนึ่งสองสามสี่เออ
เออ
พอดีก็พอ
ไม่ทับต้นอะไรวะ
ก็พอดีแล้วไง
มองหน้าคนมันได้ไปได้เหรอ
อ้าวกุมารทอง เอาปลามาให้พ่อเลยลูก <laughs> เรียกใหญ่ๆมาให้พ่อเลยลูก
ลูกศิษย์กับอาจารย์จะประลองอะไรนะ
โอ้ย
โดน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 
เอ้า
เอา อะไรของมัน
อะไรวะ โอ้โห กุมารทองลูกพ่อ
เมื่อกี้เขาเทน้ำลงไปแล้วน่ะ
เลอเล่นเล่นของนี่วะ
ของอุ้ยอะไรท่อเนี้ย
ไม่ถอนไม่ถอน
อ๋อยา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 แล้วเมื่อกี้มันกึก
อย่าทำให้สายอยู่อยู่กับมือเดี๋ยวสายพันตัวเอง
จะขึ้นแล้ว
จะหลุด
เหมือนพี่
จะหลุด
พอสายขุยแม่งคล้องมือตัวเอง
จะขึ้นแล้ว
มันยังล็อก
ไม่น่าตัว
ก็มันเล่น
สามโล
พี่นี้น้อยเดียวไม่เหรอต้องหมีต้องหมีไม่เหรอ
หยุดแล้ว
หยุดแล้วหยุดจะย่าแล้ว
อืม
ขึ้นแล้วครับ
อยากแสบมือ โดนหางแกว่งจังเลย
เบานะเบานะเบานะ หัวอย่างนี้ต้องหัว
เหรอ
ไม่ไม่งั้นก็กลาง
หาง
โอ้โห วินสะบัด
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ไม่ได้โดนปลาเลย
พี่โดนผลยิงไม่ไม่โดน
ก็ไม่โดนไปนู้นเลย
แล้วดอกพิติด ดอกพิรุดแล้ว
มาทิพย์แต่ว่ะ
เอาของมา เออพี่เกียรติยกเนี่ยดอกของลูกงอโอ้โหเฮ้ยตัวนี้หลังดำเว้ยเหมือนของพี่เลย
เอาละเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยตัวนี้ปากมันเจ็บๆ
เฮ้ยใต้เอ็นใครวะจับดิ
เอาขึ้นมา
ปากมันเจ็บๆป่ะตัวนี้
มันวิ่งชนปูนใช่ไหม
ดูดิ
เออปากเป็นแผลเหมือนเหมือน
ชอบ
เหมือนเอ้ยเดี๋ยวปลาดีด
กดก่อนกดก่อน
เอานี่นี่นี่
มานะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีนตีน
ชอบชอบ ไม่รู้เรียกว่าไม่ใหญ่ก็ ใหญ่
ย่อยดิห้าโล สี่โลแปด
ที่
เออทำไมหน้าเป็นแผลวะโดนอะไรมาวะ
ไม่รู้
มีแผลโดนยิงปะ
ไม่ใช่
เนี่ยนี่รูใครอะรูเกาะขอ
อือฮะ
คูดเมื่อกี้นี้แหละ อาจจะวิ่งชนอะไร
เนี่ยรอยใครอะ
เฮ้ย ใครทำหลุดไว้วะเนี่ย
เออปลาใครทำ
เมื่อกี้เมื่อกี้โดนห้างเชี่ยวๆว้าว
เฮ้ยนี่แพ้เก้า
ไม่แล้วอะ
โดนเชี่ยวน้อยเดียวที่
แพ้เก้า แพ้เก้าใช่แพ้เก้าเนี่ย
ทะลุเลยไม่ทะลุ
นี่แพ้ไม้ แพ้เก้า
อ่า
เอาเอาเอาออกก่อนจะได้เห็นว่ามันมีเจ้าของเคยมีเจ้าของป่ะเนี่ยปากเปิดมันเป็นแผลหมดเนี่ย
ยิงแล้วไปล่ามไหมวะ
เออ
อ้าวเฮ้ย ไอตัวที่ล่ามกูบอกวะ
<laughs> ไม่ต้องคิดหรอกไอ้ตัวนั้นอะ
เขาร้อยคอ
ร้อยอย่างดี
เฮ้ยเนี่ยปลาเก่าเนี่ย
แน่แล้วคนหมันคนจะหมัน
โอ้ยหางเหิงใหญ่ ทุนก็มีเรือก็มี
เอาอีกเนาะ
ไม่ถึงแปดสิบวะ นึกว่าตัวนี้แปดสิบโล
ที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนมันลงไปแล้ว นู่นทางนู้นนะสวย
รอยิง
เป็นไร
ของเซฟ
อ๋อดีไม่คาด
ดีผมรู้ใต้ผมจะชอบรู้ใต้ก็ยิงอ่ะ
ก็บอกแล้วถ้าเกิดไม่เข้ามือก็มาห้าพัน
แต่ตั้งแต่ที่หนาไปยิงที่นู้นติดตามทุกคืนเลย มองนอนดูคลิปเขาด้วยนะ
ก็ตั้งตีทางนั้นนะเอารออะไรอ่ะ
เฮ้ยทับทิมนี่ว่า ทับทิมชัดเลยอ่ะ
ไม่ทับทิมด้วยว่า
สีมันเป็นทับทิมเลยเนาะ สวยอ่ะ
ก็เหมือนของจาเดชอ่ะ
ผมจะได้ส้มกว่านี้
เหรอ
แต่ถ้าเป็นแรดเผือกจริงๆมันจะชมมันจะออกข้าว
ปลาแรกปลาทับทิม
เมื่อกี้เราอยู่นู่นอ่ะมุมย่ามองเห็น
เนี่ยตัวผู้ดูคางเลยเนี่ยเนี่ยตัวผู้ตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์คางใหญ่
ดูดิ ดูจบจบ
สองโลครึ่ง ไม่ถึง
ช่างเลยปะล่ะ
สองสองโลสองช้างดิ ทับทิมจริงอ่ะสีนี้เลย เฮ้ยแต่ทับทิมปลาจีนก็ตัวรุ่นนี้
คนบอกใช่เปล่าถ้าพิมพ์เปล่า
ก็ไม่ใช่ครับทีมเนี่ยไปแรก
มองเฮ้ยไอ้เล็ก
ตาสีชมพูเลยอ่ะ ของจ่าเดชตาดำ เนี่ยตาในเป็นชมพูเลยเนี่ยเห็นปะ
เสื้อแท้
เพือกแท้
เมื่อเช้าว่าเกิดยกยิงล่างแล้วมึงเอ้ย
อะไรนะ
ใครยิงล่างอ่ะ
ศูนย์ก่อนเด้มันศูนย์หรือยัง
สุดแล้ว
ตาในเป็นชมพูเลย โอ้หนังเฮ้ยเอาไม่ยังไม่ศูนย์เลยเมื่อกี้มันขึ้นไปร้อยกว่าแล้ว
สองแปด
ไม่ถึงสองโลแปดหรอกตัวแค่นี้ เออ
นี่เซียนปลาแรด รู้ดี เจ็ด
เมื่อกี้มันขึ้นไปร้อยกว่าแล้วไงสองร้อยเจ็ด
ได้แล้ว
หนักอะไรวะ
ร้อยกว่า
หนักน้ำ
แล้วก็อะไรอ่ะนึ่งดีครับ
โอ้ในเรื่องเงา อย่านะอย่าไปแปะซ้านะ
ทับทิมทับทิมทับทิม ทับทิมทับทิม
เมื่อเช้าเมื่อเช้าใครนะ
ได้เลยแบบ
คนกับพี่เตี้ยวิ่งนะเมื่อเช้าเนาะที่จะชนกันอะ
เออ
ตอนนั้นเขาดีใจอ่ะ
เสื้อร้านเลยปั๊บไม่โดน
เนี่ยทับทิมปลาจีนนี่ก็ปล่อยชุดที่เดียวไซส์ขนาดนี้เลย
เนี่ยสามโลอะ สองโลครึ่งสามโล
ตอนแรกจะข้ามไปฝั่งโน้นจะไปยิงคนบอกนะข้ามไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ข้ามมา
น้ำนี่เราเพิ่งจะได้ไปแล้วตัวเดียวเอง
ไปไหน
ได้น้ำแรกไงวันที่ได้ไอ้บึกไงวันที่ยิงไอ้บึกได้ปลาแรด เฮ้ย ปลอดภัยได้ยังไงวะ
ถ้ามันพลิกมางี้แล้วมันไปนะ
มันมาทางนี้
โอ้ยรอดได้ไง